อ่านี่ก็มาเลือกซื้อเมลอนกันนะอ่าก็มีโนอาด้วยหัวแฉะเลย นี่ก็ซื้อเชอรี่แล้วนะคะ ไปให้โนอาอันนี้ดูสิพ่อแว่นจะซื้ออะไรเอ้ยจับมือจับมือเก่งเก่ง เก่งไหม น่าเก่งไหม ไหนพ่อซื้ออะไรอีก พ่อซื้ออะไร โอ้พ่อซื้อแตงโมให้ ชิ้นละเท่าไหร่เอ่ย ชิ้นละ สองร้อยห้าสิบเจ็ดเยน ร้อยเยนก็ประมาณสามสิบบาทโนอาอยากอ้ำเหรอลูก
น่าจะไม่
ไป เอาอะไรอีกโนอาเอาอะไรอีกคะ น่าอยากกินอะไรอีกไหมอ๋อพ่ออันเนี้ย องุ่นอันเนี้ยโนอาชอบอ่ะ ไม่มีเม็ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ครั้งที่แล้วซื้อแบบนี้ปะ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมหนูอาจจะหยิบแล้ว
ใช่ไหมมีของโอซาก้าเดี๋ยวเขาจะ
ไม่มีเม็ดอย่างเงี้ยกินง่าย
ใช่กินได้ดิ
โนอาชอบด้วย อ่ะแน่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 
นี่これは構えたのこได้นะ
เออโอเค ดีใจเลยเหรอลูก เซโรลี่อยู่ขวามือ ใช่ โอเค แล้วก็
サラダいいไหมเดี๋ยวจะ
นี่ไง ผักกาดแก้วอ๋อที่บ้านมีอยู่
น้อยใช่ไหม
ใช่
ก็ได้ครึ่งหนึ่ง
อืมแบบครึ่งหนึ่งไม่เอา
นี่ดีไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อลูกใหม่ดีกว่า นี่ มะเขือเทศ
トマトある
ไม่มีละหมด
トマトこれ
โอเค
はい
โอ้ที่ญี่ปุ่นนี่มีเห็ดเยอะมากเลย โอเค วันนี้ก็เห็ด
นี่นะ
อืมโอ้ยมีเห็ดหูหนูด้วยนะ ดูสิ And down up and down
ปาปาปา
ปาปาปา
ปาปา
ปาปาปา โอ้มีหอยนี่หอยต่างๆของทะเล หอยลายญี่ปุ่นอร่อยมากนะคะผัดหอยลาย น่ากินไหม โอ้ดูปลา ดูสิมีปลาเยอะแยะเลยโอ้ล่ะ เอ๊ะเอาเอา
そうね。
ตาม
น้องจางจะเอาปลาทำไมอ่ะโอ้ยปลาหางแข็งด้วยนะคะนี่เห็นเปล่า มีปูด้วยเปล่า โอ้ดูเนี่ยปลาทูปลาทูสด อันนี้เราก็จะเลือกไส้กรอกที่ถูกที่สุดนะ เอาไปทำ วิธีที่จะให้อร่อยเหมือนไส้กรอกแพงๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อแพงๆอ่าเราก็จะเลือกไส้กรอกที่ถูกที่สุดไป วไป นี่ไงโนอาชอบนะโต๊ะงับงับไว้เลย อะไร น้ำผักผลไม้ เลือกน้ำผักผลไม้ให้โนอา ก็จะเลือกที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มีน้ำมะม่วงด้วย อ่า โอเค อัพแอนเจ้าแล้วนะ ไหนเยอะแล้ว ไปกลับบ้าน โอ้ไปเร็ว นี่นี่นี่